ดีคนวันอาทิตย์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ 25-31 มกราคม 67หนีไปบวชหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> จะหนีไปบวชหรือเปล่าคนวันอาทิตย์ จริงๆไปบวชได้นะฤาษีสุขสงบบำเพ็ญศีลรักษาศีลการไปบวช สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ <coughs> ความหมายของไพ่แบบนี้เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองหน่อย มีอะไรอยู่ในใจแต่ยังไม่กล้าคิดยังไม่กล้าตัดสินใจยังไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรค่ะ สัญลักษณ์ของฤาษีคือความมีสติและความล่าช้า ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนค่อยๆตัดสินใจอาจารย์ว่าไพ่ใบนี้ดี บางเรื่องก็ไม่ต้องรีบ คิดดีๆก่อนประเมินสถานการณ์ก่อนที่เหลือเมื่อมั่นใจก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าได้กล้าเสียกล้าลงมือทำใช้วุฒิความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์เรียนรู้ได้ศึกษาเพิ่มเติมได้ ก้าวหน้าและพัฒนา เห็นไหม9ถ้วยภูมิใจ อาจารย์ภูมิใจในตัวคนวันอาทิตย์นะอยู่มาถึงทุกวันนี้มั่นใจได้เลยมั่นหน้าเลยก็ได้ อย่าลืมทำในสิ่งที่ถนัดทำในสิ่งที่รักจริงๆแล้วว่า เรารู้ตัวเราดีที่สุดว่า เราเก่งด้านไหนเราถนัดด้านไหนใครจะทำอะไรเลือกสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุดแล้วลุยนะถ้าต้องเรียนต่อไปเรียนเพิ่มแล้วก็ไพ่แบบนี้ค้าขายได้อะไรที่เกี่ยวกับการศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาค่อนข้างเด่นปู่ฤาษีบารมีครูบาอาจารย์พ่อแก่พ่อหมอชีวกโกมารภัจใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไปไหว้พ่อแก่ไปไหว้พ่อหมอชีวกหมอนวดต่างๆนะได้ทั้งหมดเปิดโรงเรียนสอนพิเศษก็ได้ ความรักไม่ดี <sighs> ถอนหายใจนะความรักไม่ดี9ถ้วยเจ้าชู้ไม่รู้จักพอคุณนอกใจแฟนหรือแฟนนอกใจคุณบางครั้งไม่หือไม่อือนอนแข็งเป็นไม้กระดานไม่มีอารมณ์ทางเพศต่างคนต่างอยู่ห่างกันสักพักคนที่โสด จะว่าได้เปรียบก็ไม่เชิง แต่คนโสดอะ เลือกได้ถ้ายังไม่พร้อมอยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวสบายใจกว่าหรือว่า ถ้ามันเปิดมาแล้วมัน <sighs> ได้ไม่คุ้มเสียแล้วเราต้องไปเจอคนเจ้าชู้อยู่คนเดียวสบายใจกว่าสิ่งสำคัญนะใครที่ทำทุกอย่างเพื่อเราอ่ะ ใครที่เขาพยายามเพื่อเราอ่ะอย่าทิ้งคนคนนั้นเก็บไว้พิจารณาความรักเนี่ยคนแก่หน้าแก่เน้นไปที่เรื่องของความแก่มันอาจจะเด็กกว่าเราก็ได้แต่มันหน้าแก่อย่างเงี้ยก็ได้ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงิน อยากได้อะไรเพิ่มอีกอะ รถเหรอบ้านเหรอหรือยังไง <sighs> สันโดษได้ไหมพอเพียงได้ไหมสัญลักษณ์ของไพ่ฤาษีอะสันโดษพอเพียงอย่าเพิ่งฟุ้งเฟ้ออย่าเพิ่งฟุ่มเฟือย พอมีพอกินพอใช้ถ้าจะซื้อเพิ่มก็เอาที่มันเหมาะกับการใช้งานนะไม่ใช่เวอร์ซื้อของแพงเน้นรถหรูเน้นบ้านหรู ไม่เอาไม่ก่อเกิดประโยชน์รู้จักจัดลำดับความสำคัญเงินไม่เดือดร้อนนะถ้าเอาตรงๆอ่ะ แต่ฟุ่มเฟือย คิดเอาบอกเอานะ เราก็ระวังเรื่องของความขี้หลงขี้ลืม ช่วงนี้จะเบลอ สมองเบลอ สมองไม่แล่น ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ จดบันทึกหน่อย เพราะขี้ลืมง่าย สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะ แล้วก็ช่วงนี้ ให้แนะนำว่า บูชาพระพิฆเนศ ไพ่แบบเนี้ย ไพ่พ่อแก่หรือไพ่อะไรเงี้ย จะส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวกับศิลปะ วิชาความรู้ อีกอันนึงที่เป็นบรมครูของสายศาสตร์และศิลป์นะ พระพิฆเนศ บูชาพระพิฆเนศเสริมดวง อันนี้เป็นจี้ห้อยคอ องค์ละ 199 บาท ค่าส่ง 40 ไม่มีเก็บปลายทาง ส่งทั่วประเทศไทย ใครอยากได้วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงก็ทักแชทมาก็ได้ ออกแบบได้เอง อยากเสริมดวงเรื่องไหน ใส่ชื่อเราไปในผลงาน อาจารย์แถมฟรีเลขมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ผู้ใหญ่ดี ที่เหลือขอให้รอบคอบนะจ๊ะ ไม่สบายใจทักหาอาจารย์ได้เลย ทำในสิ่งที่ถนัด แล้วขอให้มั่นใจในตัวเอง คิดดีๆ คิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ